แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเล่าอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลองมองดูฟ้าฝูงนกกาเที่ยวหากินไปยังถิ่นแดนไกลสุดสายตา เหมือนย้ำเตือนว่าชีวิตล้วนเกิดมาแสวงหาต่อสู้และดิ้นรนโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกันแต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือคนเป็นคนย่อมปะปนด้วยชั่วดีในศักดิ์ศรีมีทั้งจนและร่ำรวยมีความรักเป็นเรื่องราวอันสดสวยความผิดหวังเป็นแค่เรื่องธรรมดา ฟ้าเบื้องบนน้ำเบื้องล่างดินขวางหน้าข้ามไปเถิดไขว่คว้าความใฝ่ฝัน มีชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันสังกะตายไปวันวันโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ แม้ในข้างคืนเดือนดาวอันมืดมิดยังมีสิทธิ์คิดฝันอันเฉิดฉายดุจแสงเทียนนำทางสว่างไกลดุจหิ่งห้อยพลางพลายในค่ำคืนยืนเดียวได้ในความกลัวหลอกตัวเองเท่ากับเล็งลัดไปสู่ความล้มเหลวยังมิทันได้ลงมือทำดีแล้วกลับถูกเปลวไฟความกลัวเผาตัวตนโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือแผ่นฟ้ากว้างเขาสูงใหญ่ยังเคยข้ามฝันงดงามถามหน่อยเคยข้ามไหม ไปยังฝั่งที่ต่างฝันอันแสนไกลแต่สุดท้ายก็ได้ฝันนั้นมาครองลองดูเลยเกิดมาเป็นคนล่าฝันมีรางวัลฝันใฝ่ให้ใฝ่ฝัน มีชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันสังกะตายไปวันวานโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะ ละมันให้อยู่มือ โอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ ความฝัน is dreaming แม่นบ่ แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลอง ลองดูเลยเกิดมาเป็นคนล่าฝันมีรางวัลฝันใฝ่ให้ไปฝัน มีชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันสังกะตายไปวันวันโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ
กูกลัวรถพี่โต้งอย่างเดียวเลยขึ้นเขาอะ
แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลอง มองดูฟ้าฝูงนกกาเที่ยวหากินไปยังถิ่นแดนไกลสุดสายตา เหมือนย้ำเตือนว่าชีวิตล้วนเกิดมาแสวงหาต่อสู้และดิ้นรนโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ
ตามหาพ่อตาให้ที นั่นไงนั่นไง
ครับจากทีม Enduro บ้านไร่นะครับ แล้วก็อยากจะถามเอ่อตอนนี้มาจากที่ไหนนะครับ
เอ่อผมมาจากจังหวัดนนทบุรีครับ
นนทบุรีวันนี้มากี่คันครับเนี่ย
เอ่อเป็นพวกทีม Enduro Classic พวก เอ็ม ที เอ็กซ์ พวก Yamaha พวกบี
ครับ
ที ฮะ
ครับ
น่าประมาณสักยี่สิบกว่าคันนะ
ยี่สิบกว่าคัน
ครับ
แล้วก็จากจุดสตาร์ทเนาะที่เราผ่านขับผ่านตามป่าเขามา
ครับ ครับ
เอ่อมีความรู้สึกยังไงกับทัศนียภาพและบรรยากาศแถวบ้านไร่ครับ
เอ่อผมมาที่นี่เป็นครั้งที่สามนะฮะ
ครับ
แต่รู้สึกปีนี้เนี่ยค่อนข้างจะสวยนะเพราะว่าเนื่องจากฝนน่าจะตกก่อน
ครับครับ
วิวสวยมากเลยครับ
ครับ
แล้วก็สนามที่แข่งขันเนี่ยมีความ safety แล้วก็ปลอดภัย
ครับ
นะฮะและไม่อันตรายเท่าไหร่ครับ
ครับครับก็อยากให้ พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ การรณรงค์ไม่ล่าไม่กิน เพราะว่าคนบ้านไร่ก็ตอนนี้ก็ รวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันรักษาผืนป่าตะวันตกตรงนี้ไว้นะฮะอยากให้พูดกับทางเพื่อนๆสมาชิกเอนดูโรสักหน่อยครับ
ก็อยากจะฝากถึงนักขับขี่ Enduro ทุกท่านนะครับเวลาไปเที่ยวสถานที่ต่างๆเนี่ยพยายามอย่าสร้างปัญหาให้กับพื้นที่นะครับพื้นที่ใครๆก็รักเราไปเก็บเกี่ยวความสุขนะครับอย่าไปทำลายทรัพยากร อย่างเช่นพืชไร่ของชาวไร่ชาวสวนที่ทำไว้เนี่ยถ้าไม่จำเป็นเราก็อย่าไปบุกเข้าไปนะครับพยายามรักษาสภาพแวดล้อมให้เหมือนเดิมเรามายังไงเราก็กลับไปอย่างนั้นเอาขยะมาก็เอาขยะกลับเพื่อสิ่งแวดล้อมจะได้ดีแล้วก็ที่เป็นมิตรกับ ชาวบ้านด้วยครับ
ครับและนี่ก็เป็นความคิดเห็นแล้วก็ผู้ที่ได้มีโอกาสมาท่องเที่ยวแล้วก็มาขับเอนดูโรแถวบ้านไร่เรานะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดู อีกหลายๆทีมครับที่เรายังไม่ได้ทำความรู้จักกันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ที่เราจะ on air ให้รับชมกันครับครับขอบคุณครับ ครับเดี๋ยวตามมาด้านนี้ครับ สวัสดีครับผมครับ
ผมจอร์จครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
พี่พี่ทีมมาจากไหนครับเนี่ย
ผมชลบุรี
ผมมาจากกรุงเทพครับ
ส่วนน้องแม็ก
จากกรุงเทพ
กรุงเทพ
กรุงเทพกัน
แล้วก็
กรุงเทพครับ ครับ
กรุงเทพนะครับเอ่ออยากให้พูดถึงความรู้สึกแล้วก็เส้นทางที่ทางเสียรันเขาได้จัดขึ้นนะครับเพื่อเพื่อนๆเอนดูโรทุกคนก็จะได้รับชมคลิปของวันนี้
ครับ
ไปด้วยว่าเป็นอย่างไรนะครับเอ่อห้วยขาแข้งในป่าของบ้านเรา มีความรู้สึกยังไงกับบ้านเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ถ้าถ้าผมอย่างผมจอร์จนะครับผมจอร์จจอร์จเจนเจี๊ยบถ้าถ้ามุมมองของผมที่เคยขับขี่ในในภูมิประเทศที่เป็นเส้นทาง
ครับ
ก็บอกได้ว่าเส้นทางทางเทือกเขาของห้วยขาแข้งแล้วก็ภูมิประเทศของของบ้านไร่ เป็นเส้นทางธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็เป็นลักษณะของเส้นทางที่เจ้าภาพพี่นิรันดร์จัดไว้ให้แบบ แจ่มครับแล้วก็ทีมงานน้องๆได้กี่ดอกครับวันนี้ล้ม
ขี่ไม่ล้มครับเข็นล้ม
มี นะครับแต่แต่แต่สำหรับจริงๆแล้วในสายพันธุ์ของ Enduro ที่เราขี่ก็ถือว่าเป็นเป็นหัวใจที่รู้สึกว่ามันอะดรีนาลีนมันหลั่งความสนุกก็เกิดขึ้นแล้วก็ มิตรภาพที่เกิดขึ้นกับกลุ่มเพื่อนนะครับมันก็เห็นมีความสนุกมีการหยอกล้อมีการพูดคุยก็ต้องต้องขอบคุณทีมงานเจ้าภาพจริงๆครับเพราะว่าเขา มองมองกลุ่มใหญ่แล้วก็จัดแล้วก็รวบรวมคนวันนี้เห็นแจ้งมาว่ามี เพื่อนมาร่วมลงทะเบียนกับเราถึงหนึ่งร้อยหกสิบคัน ตัวตัวผมเองขอบคุณครับขอบคุณ ตัวผมเองมาจากชลบุรีนะครับแต่ว่าก็คือชลบุรีจะไม่เหมือนที่นี่ป่าที่นี่จะเป็นป่าที่ ที่ค่อนข้างดิบชื้นก็ว่าได้แล้วก็มีความสมบูรณ์มีความเขียวขจีแต่ว่าสิ่งที่มันนอกเหนือจากนั้นก็คือลำรางที่เป็นลำรางธรรมชาติมึงเอฟเฟกต์มึงเยอะป่ะ เป็นลำรางธรรมชาตินะครับฉะนั้นตัวของลำรางธรรมชาติมันก็เลยเป็นเป็นรถอรรถรสของวิบากที่ได้เปิดคันเร่งได้ บิดได้ล้มได้อะไรกันอย่างนี้
ก็ อยากให้ฝากสมาชิก Enduro นะครับเกี่ยวกับการขับขี่แล้วก็ดูแลสิ่งแวดล้อมไปในตัวด้วย
ในเรื่องของของครับในในเรื่องของการขับขี่เราเรามองว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความปลอดภัยจะเห็น แต่ละคนแต่งตัวก็จะมีอ c เซสซอรี่ที่มันคุ้มครองความปลอดภัยเราได้เยอะไม่ว่าจะเป็นหมวกเป็นอ่าหมอนรองคอเป็นเกราะนะครับอย่างนี้ก็จะมีเกราะอ่อนเกราะนอกเกราะในรองเท้าแล้วก็ความพร้อมของรถ เซ็ตรถให้ดีแล้วก็ไปได้เลยครับไปในเส้นทางแล้วก็เราจะไม่ทำร้ายธรรมชาติด้วยกัน ไปเหยียบต้นไม้อะไรที่หรือว่าจริงๆเราอาจจะมีชนบ้างถ้าเราหลุดก็คือ
ครับ
ถ้าไม่จำเป็นแต่ว่ามันเป็นชนต้นใหญ่นะครับความความแข็งแรงของต้นไม้ก็ทำให้เราเจ็บได้มีโอกาสพลาดได้ครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือฝากเรื่องของความปลอดภัยเราก็ต้องระมัดระวังตัวเองแต่ว่าความเสี่ยงที่เรามีอยู่ถ้าเทียบกับบนถนนมันมันคนละคนละฟังก์ชันกันเพราะว่าความเร็วที่เราใช้ในป่าเต็มที่ไม่เกินยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ว่าเสียงรอบของเครื่องยนต์มันเป็นการตะกุยพละกำลังของเครื่องยนต์เพื่อที่จะฉุดให้ข้ามล่องลำน้ำไปแต่ว่าถ้าเป็นทางดำรอบเครื่องยนต์ที่มีพละกำลังขนาดนั้นผมก็เอาไม่อยู่ครับผมก็ไม่กล้าขับ
ครับแล้วก็นี่ก็เป็นความรู้สึกของกลุ่มหนึ่งนะฮะถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่ที่ เอ่อเราได้เห็นทริปที่ผ่านมาค่อนข้างจะเอ่อไปได้ดีนะครับเดี๋ยวเราไปอีกกลุ่มนึงครับมีหลายกลุ่มครับเชิญครับขอบคุณมากครับ
นนทบุรีครับ
นนทบุรีครับตะกี้ก็ผ่านไปหนึ่งกลุ่มนะฮะการจะเป็นกลุ่มเดียวกันไหมครับ
ครับ ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับกับเส้นทางการขับขี่รักษาสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติของอำเภอบ้านไร่
เออดีครับ เพราะว่าพูดถึงแล้วเราจัดกิจกรรมอย่างนี้ก็ดีนะครับเพราะว่ามัน
ครับ
เป็นการ อ่าช่วยเหลือสังคมแล้วก็ เป็นการนัดพบเพื่อนฝูงเกี่ยวกับพวกอนุรักษ์ธรรมชาติด้วยครับ
อืม ครับครับครับและนี่ก็อีกหนึ่งความรู้สึกนะครับที่ทาง
ครับผม
ทีมนักแข่งนักบิดหรือว่าที่ได้มาสัมผัสบ้านไร่บ้านเราครับเดี๋ยวไปอีกกลุ่มครับ
จาก
มาจาก
ลานสักครับ
โอ้นี่ใกล้ๆนี่เองแต่ว่ามีอุปสรรคอะไรครับเนี่ยรถ ข้อหลุด
ข้อหลุด
เป็นธรรมดาเนาะ
เลยเอา cable tie
ครับ
ไปต่อได้
ครับก็เดี๋ยวสมาชิกหรือว่าข้อความให้กับ
เชิญอาจารย์ครับเชิญอาจารย์
กลุ่มเอนดูโรที่เข้ามาเหยียบมาเยือนจังหวัดอุทัยธานีเรา
ครับผมคิดว่า
เพื่อนๆเราที่มาจากมาจากจังหวัดเนี่ยผมคิดว่าประทับใจนะ
ครับ ครับ
ประทับใจในธรรมชาติของของชาวบ้านไร่ แล้วก็หวังว่าในในปีข้างข้างหน้าเนี่ย
ครับ
คงจะได้มาอีกเป็นประเพณีของชาวบ้านไร่เลย
อือฮึ
เพราะว่านี่คือของดีของชาวอุทัยธานี
ครับ ครับและนี่ก็คือความรู้สึกของเจ้าบ้านนะครับเพราะว่าลานสักบ้านไร่นะครับถือว่าเป็นผืนแผ่นดินเดียวกันอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งนั่นเองเดี๋ยวกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งครับแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเดินทางแล้วนะฮะต้องรีบครับครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ครับ และนี่ก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ บรรดานักขับขี่ถือว่าเป็นรุ่นใหญ่ด้วยเนาะที่มาร่วมกิจกรรมเอนดูโรบ้านไร่นะครับก็ อันนี้พิยุทธครับแต่เป็นตัวแทนที่จะสื่อให้เราว่าเออกลุ่มนี้มาจากไหนเล่าให้ฟังว่าการขับขี่เส้นทางวันนี้เป็นยังไงนะอาจจะไม่โหดมากแต่ก็มันดูแล้วธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมน่าขับนะครับพิยุทธเป็นไงบ้างครับ
ก็สนุกครับคือทางวันนี้ แนะนำกลุ่มกันนะฮะกลุ่มนี้มาจาก หลายที่ มีทั้งราชบุรีเมืองกาญ
การครับ
แล้วก็กลุ่มท่าเรือบ้างแล้วก็สัตหีบ
ครับ
พิเทิดอะไรเนี่ยหลายส่วนฮะแล้วก็กลุ่ม hardcore enduro อะไรด้วยนะฮะ
ครับครับ
คือเส้นทางก็ถือว่าสนุกครับมันเรามาขี่ลักษณะของ ได้มิตรภาพและได้เห็นเส้นทางสนุกสนาน
ครับ
เวลาผ่านไปตาม ขอบเขตของไร่ชาวบ้านหรือในภูมิประเทศก็สวยงามแต่ว่ามันก็สนุกแล้วก็บางช่วงก็ไปตามร่องน้ำเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้ฮะแล้วก็ถือว่าได้เพื่อน
ครับ
ครับเรา ถึงแม้จะไม่มีการแข่งขันแต่ว่าทุกคนก็สนุกสนานกันเต็มที่
ครับครับ
ด้วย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 ใจรักการขับขี่เอนดูโรครับผม
ของนักนักขับอยู่แล้วนะครับ
ครับแล้วก็ที่ที่เห็นที่ดีคือเวลามีรถเสียหรืออะไรไม่ว่าจะต่างกลุ่มต่างอะไรเรามีน้ำใจช่วยเหลือกัน
ครับครับครับ
ครับผม
และนี่ก็คือความรู้สึกอีกท่านหนึ่งนะครับที่เป็นตัวแทนของกลุ่มที่มาจากต่างถิ่นนะครับแล้วก็เดี๋ยวจบจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราทีมงานเราก็จะพาไปชับชมกิจกรรมต่างๆของการขับขี่ต่อไปขอบคุณพี่ยุทธครับผมครับครับ ครับครับ
ครับสำหรับเส้นทางนะครับ เส้นทางขึ้นเขาจะมีอยู่สองเส้นทางคือเส้นทางที่ขึ้น ง่ายๆแล้วก็อีกเส้นทางก็ค่อนข้างที่จะ โหดหน่อย ชันหน่อยทุกคนเดินคันเร่งก็เบาๆหน่อยเพราะเป็นทางหินนะครับ ก็ดูเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ สนุกด้วย
อย่าไปเชื่อครับเต็มปอกเต็มปอกอัดให้เต็ม
ได้พูดแล้ว
ดวงตาของเจ้าลุกโชนเสียงตะโกนของเจ้าก้องไกล บัดนี้เรานอนทอดกายจากป่าไปด้วยดวงใจกังวล วาจาของเจ้าจริงจัง ดวงตา เจ้าลุกโชนเสียงตะโกนของเจ้าของไทย บัดนี้เจ้านอนทอดกายจากป่าไปด้วยดวงใจกังวล วาจาของเจ้าจริงจัง มีพลังเหมือนดังมีมนต์ นักสู้ของประชาชนยังมีคนทำได้ดังเจ้า สืบนาคเสถียรเป็นบทเรียนของกรมป่าไม้ หัวหน้ารักษาพงไพรจังหวัดอุทัยพระห้วยขา แข้ง สองมือเจ้าเคยฟันฝ่าอีกสองขาเจ้าย่างตามไป ลัดเลาะสมทุกปุ่มไม้ตะเวนไพรให้ความคุ้มครอง ดูแลสารทุกสารศาสตร์ในป่ารกทับน้ำห้วยลำคลอง ขาแข้งเหมือนดังขาน้องสองขาเจ้ายำนำความร่มเย็น สืบนาคเสถียรเป็นบทเรียนข้าราชการไทย ถือประโยชน์ของชาติเป็นใหญ่ถึงตัวจะตายไม่เสียดายชีวา สืบนาค เสถียรเป็นบทเรียนของกรมป่าไม้ หัวหน้ารักษาพงไพรจังหวัดอุทัยหน้าห้วยขาแข้ง เช้าวันที่หนึ่งกันยาในราวป่าเสียงปืนกึกก้อง หยาดนี้ล้วนน้ำตานองจากข่าวร้ายกลางป่าอุทัย วิญญาณเจ้าจงรับรู้คนที่ยังอยู่ยังยืนหยัดต่อไป สืบเอ่ยหลับให้สบายเจ้าจากโลกไปนี้ไม่สูญเปล่า สืบเอ่ยเจ้าจากไป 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 ไม่สูญเปล่า